ัอเดีกไปถึงป้าลาเจ็ดเลยเย่าหนูลานเด็กขี่เดีอวันะเต็งบิทองกัยังอวดเจ็ไร่ะเป็นหัวลานเนอะยูเดอรยู่เดอแม่เข่าไปไทยเบาก้อนเป็ดอะไรอัตคัดแห้งเข่านี่ผมมีเข่าผมมีเข่าบริสุทธิ์เข่ามาคุอน่าจะบริสุท์เข่ามากมั้งโอ้ผมมีเข่าจักเม็ดหน้าหนามเงินนะนี่ก็มีเลยคนชื่อมาให้ จะยืมเงินแล้วมาซื้อไห้มาโอนไปหายืมอันไหน่เทาบบบนี้เอ้ยจะไปหายืมเงินไลยกว่ามาได้๋ซื้อเขาจิตโลกเอามาเดี๋ยวมามาชงหุ้งจงพยงหมอก่อนนี้เขากันกืนกันยากแตมันยากเก็บเงินเขาเท่าแล้วเขาไปเป็นเอ็ดใบนะมันบริเวณหันเด้เออก็จำเป็นเพื่อนก็ได้เก็บเงินแล้วซื้อแล้วบบเนี้ย sen sen thứ hà phân men đổi สบายดีเดอ้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกสิบัดสุขุมบูรณ์น,นะตอนนี้ทางสมุนก็กำลังสิเข่าไปทางห้องหมอหน่อยท่างแม่ตู่โทรมาว่าทางน้องเมย์เนี่ยกำลังเปลี่ยนเครื่องสิเข่าห้องผพาตัดเด้อสมุนเลยว่าแต่น้องเล่าสมุนก็เลยกลับไปเมืองอีกก้อนพี่น้องเลยว,ว่าแม่นแท้บ่เนาะหรือว่าท่านได้เข้าไปห้องผพาตัดว่อาอย่างเรฮาวก์กำลังมองหนา้าเข้าไปทางห้องหมอพี่น้อง แล้วสมุดกับค่วยสบายปรนเดมันนี่เจ็บหัวแล้วสมุดกับอะเจ็บหัวอยู่เนาะกินยาคือบนกระดาเว่าขับไปในห้องมอแล้วมันก็เกือก้วนพี่น้องมันก็เลยถือกระดานเรก็เลยเจ็บหัวตัวเองก็ได้านตอนนี้ก็กำลังสบายพ่อแม่พี่น้องเลยจังได้กัเปลาพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจในนี้เด้เนาะทางน้องมีทางตอนนี้น้องเพิ่งกะ บมมียังพี่น้องเลยมีแต่เพื่อนอะไรที่ผูรักผู้ใหญ่ใจบุญด้วยสวยน้องมาเนาะที่ไปเข่าห้องมานห้องงอหรือว่าไปผ่าตัดนี่ก้ค่าใส่ใจกับโมโหท่าใดอันนี้กัสมบุร์กับโมโหสิว้าจังใดพี่น้องที่เอาไปนี่กับโมโหสีเสียซัมใดน้องกับโมมีเนะาะพอเท่าไม่เท่ากับคือสีหู้ที่เห็นก็ยผ่านามาอะไรตัวนี้น้องบมมีเงินเลยพี่น้องเลยโมเ,เศร้านี่ เป็นทาาไม่เถาว่าไปยืมเงินไปว่าซร้อบดสี่แสนแปดแต่ว่าค่าพาตัดนี่เท,ท่ากับบุหัวสิ้อบดเท่าไหรมิติดตามเบิ่งน้ำกันสมกับสิบปอัปเดตหรือว่าทาาผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าเอฟซีเท่าได้เบื่องน้ำกันนั่นแหละเพื่อเป็นกำลังใจให้นอห้องเนาะวัวน้องกับหาก็เริ่มเฮ็ุงานพ่น้องเลยหาก็ได้รับเงินหาแสนกีบตัวเองกับมาเป็นใส่ทิ้ง ใ่ใจใจเน,นี่ยสีบ่มีคาถือคายาสักสิเป็นยังไงแหละีแต่คอยเบิ่งจะให้กำลังใจทั้งนเพิ่นทั้งสมุนกัซอยสำหรตัวเองซอยได้เนาะสมุนก็ได้อันนี้กับฝากถึงข้างภรักคุณใหญ่เนาะช่ว่าับเอฟซีทุกคนแต่ว่าอีตนทั้งนเพิ่อนอะไรเนนองเล้ซอยค่าถือค่ายาหน่องคนเนี่ยเร้อเรืองนาะสมุนกับพระคุณสิวาจังไดเน,ะน,นา,านเนะขอความซวยเหลือน้องคนแน่ เอื้ยูเอือนซานแล้วก็บเจ้าซีบาจังได้ตัวาทางน้องกับบุมีหม่องเพิ่งนะมีแต่เอือนอยู่เนาะกำลังสิเริ่มเหตเวิ่งมีเอื้อนเป็นไปพี่นอ้องเลยจักสิแมนยังแมนบุญหรือแมนบาบยังกับโมโหบุญมีแต่กรรบงังคือเพิ่นมาบ่พอได้เอือนอยู่ผัดตัวเองมาเจ็บเป็นนจาจังได้กาสบ,บุญสิเข,ข้าไปทั้งคนแหละก่อนอื่นสบ,บุญต้องเข้ามขับคน ทา้งเอฟซีม và ัตสุกทุกคนแล้วก็ทางผู้ใหญ่ที่มาเบิ่งมาซมและคอยให้กมาลังใจเนาะแต่ว่าคลิปนี้สมบูรณว้ามิตพลาดหรือว่ารวมเกินยังก็ขอโทษขอใครพวกเมีพี่น้องปลาลุงมัตสุกุสุโคเนอรเดี๋ยวสิเข่าไปหาอ่าพวกแหละทั้งน้องเมย์ยพวกแหละบุหัวเข่าห้องระบบจันไดนี่แต่เมตุว่าว่ากำลังสิเข่าห้องว่าษานี่เราทั้งสมบูรกับมาก่อนเพิ่มมาเราจะได้ให้เราสบายดีเนาะ สบายดีอยู่เงาโเมย์ก็ไปกลับมาพี่น้องเลยธอตอนนี้ท่านให้ยูใ้หมดัดฮะตอนเข้าเข้ากันมากแต่ไยางจันแม่เท่าจ่ายไปที่นี่พี่น้องสี่แซนอ่าที่นี่นาม่เท่ากันน้ำตาห้อยน้ำตาแยงยู่ให้ด่อฮะให้มัน บ้าว่านั่นแน่ว่าทำอยากนี้นี่ค่ะมแล่นไปเลยลมมันพัดบันนั้นก็อยเบาเจ็บตานนเนี่ยเออมันแจ้งอยุบไม่ได้ล่างใช่ไหมมัอนี่ล่างแต่คืนนี่กับเมื่อวานนี่นอ้นอนเป็นเอาเขาขอขาขอกเอาตาไปาไมันมีตัวนี้เ,าาเป็นผ้าเรียบร้อยเอาไปกันไปใช้อันนั้นแนบมือเขายังทงว่านั่นนะให้เอฟซีเป็นเลิศแน่โอ้ <ไป S 1> บึ้งใส่ที่นี่ได้ไหมออกบ่ออกทุ่งบ่ แล้ออกมาด้วค่ะอเป็นยัมน่ก็คือว่างคนีแอนตราเนีค่ตัดเยอเลยเด้เนจริงอค่ะตัวอย่เนยตไอ้ตัวจดไส้หตัวตัดต็อซีก็บ่อยไม่แลายส่จ่ายเลยนะที่นี่ก็ซี่แซนนี่เนาะกปลัจ มันส่วนตัวสมุนไพรกับเลยสามเซนไม่เข่าม้วนแบบเข่ามันก็มันก็ไหลรวมมันก็ทั้งมันกับสี่เซนแปดสี่เซนแปดมาใส่กันเดือดอีกอะแซนสิบห้าพันเด้กัเป็นห้าอะเมื่อเศร้าในสี่เซนแปดเนาะสี่เซนแปดแล้วก็มาใส่อันผู้เลือดอีกอ่ะเซนสิบห้าพันมาไลยเ,เอาอันเก็บใบแล้วมันบอเห็นทันเดะ อก็จําเป็นเพิ่นกะได้เก็บเงินแล้วชื่อแล้วบเนี้แชนแชนสิบห้าพันแมนสี่แน0ันแมนเือแดมนแมนมาใส่ที่นี่สี่แสนรวมแล้วมาอล่าเงินนึงเอะเงินได้ใเงินได้ใช้บุญเสี่ยเงินมาจะใช้ไม่เตาบุงตู้ดูตาตาในแล้วนัต่มือแล้วเห็นได้ใช้มนเกิดกขมาบขมังเ้ยแม่ได้ได้บ่คือบ่สิเป็นตรวนี้ ตกมาปัจจุบันนี้มืดท่านั้นแล้วแต่กินยังไม่ได้กินยังอยู่ไม่ซื้อยังไม่ได้จะกินยังก็ไ่ได้กินแล่นห่นแล่นนี่เที่หันเคร่อนี่ไม่ได้จะอันนี้ก็ยังบันมีใค่กับม่ที่อ่บ้าง มร็งบ้าจังว่ามแร็งแล้วว่าเพิ่นๆจะมเได้เลยงานเพื่อนเข้ากันนะใช่ไหมจับน้องใจหน่อยก็เอะโดยเขากันซอยซ้ำเข้าซอยได้แต่คอครับเดยเห็ดกันได้โดยเข้ากนนี่แต่คอมันจะเพิ่มเวลานี่แต่ขอเพิ่มท้างเพิรักเพิ่เพิ่มขเพิ่มไน่เมตตาน้องอ่ะ คบ่ว่าออไได้งอกก็เลยยดมซอยน่องทะเลทาชีวิตของน้องแม่ข้าวนี้เดิมพัน้าคนกยสซอยน้องม่เเดิมรคนไอ้พ่นทุกคนเนี่ยเือมีซาดูวยานดันนี้เจ็บป็นไม่ะดิค่ะว่าเรเป็นยังไงวันน้องคนหาเหี้ยกันเนดนี้มันบดใหม่บดมือเลยเนาะสัดมื่อเจ็บมืแล้ว แต่ขึ้นเพื่นนอนคุณกะแม่กะไอกันยืมเพินลแล้วยืมบัตรยืมเมืองเนซื่อมื่อนี่ฮะเดขึ้นเพือน,นแม่เพิ่นว่มียังจะเป็นยืมบัตรยืมเมืองนแล้วเปนนี่เพิ่นแม่กันตู้กันตู้ม่าต้อเดวเอาอันยาไปหายต้องแขงรตรนะ่นในใจจต้องมอไปหายเพิ่นยังเพิ่อดิชโลมโดนห่านะยังไปซื้อ,อยังกี่นี่นะทุก ฮะไปซื้อ,อเนี่ยกี่นี่ไม่ไดนะ้ไปซื้อว่จะไปซื้อน่นไปซื้อนั่นไปซื้อพร้อมหลา้า,า 1, นบันแรกอันเพิ่นเจ้าออกไปกี่นี่นะบม่ได้ออกไปใช้ย่างหวัวนนี่แหละทั้งพ่อเท่ากับเพิ่นเอาเครื่องมาส่งสบายดีเด้อพ่อเท้าสหนืดีเลยใส่เนี่ยนนอย่างนาี้เข่าชุกแล้วก็นี่คือปะจกเขาใส่ถุงยางไว้ มันชื่อบอชตุงยาอ๋อคนนั้นเขาชื่อดอกเขามัดป่ามันชือไม่เท่ากันนะที่นี่นะไม่เท่าเอยมันคือเ้าวไปเนาะค่าค่าอนันทพลที่นี่นะเ้าเหนาวเงินส่วนตัวเ้าซอยไปในสามแสนพูดถุเอ้พวาไม่เท่ากับบดเงินเ้าก็เลยจกเงินห้าออกมาซอยรวมสี่แสนกี่นี่บัตรี่นี้ไม่เท่าเขาไปที่นี่นันข้างหมอคนเนาะคนถือเกียออกมาเด้ เพิ่นมาให้มานั่งใกล้กันก็ได้เพ่อนคุมานั่งทีอืออือเพิ่อนรจกนั่นไงเฮาเบิ้งเพิ่นไล่รวมเงินแล้วนะพ้ดีสามเซียนสิบห้าพันั้นวันนี้เฮาเลยว่ารายละเอียดให้เพิ่นพังว่าให้ทั้งเพดทั้งมองนะจดรวมไว้ซาให้จดรวมไว้ว่าคาา่าใส้ใจยนี่มไม่สิเบิดเทไดทเพระว่าตัวน,นีทน้ทั้งอันทั้งสมุนกะบ่บมีเงนินค่ะวะ ทั้งสมบ,บูรณ์ชีไปแจ้งให้ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นหู้น้ำผู้เพิ่นเคยซอยเหลือมันมาหาก็บอกสิเพินเ่นว่าเอ้าน้องเนี่เป็นคนมาแต่บ้านใดเพิ่นบอกมาแต่สายยู่ไยปัจจุบันฮากเลยอยๆฟังน้องเพิ่นนั่นมีผู้ใหญ่จะดีเฮ็ดเฮือนให้แล้วบัดนี้น่ะเฮือนแล้วแะไรน้องไปหาเฮ็ดเวียกไปหาเฮ็ดเวียกหาก็ได้เฮ็ดเวีย้ยซิปกูมือเพิ่นมาเจ็บท้องค่วะว่าก็เลยบ่มีเงินจัเก็บเว้านี่มีแต่ให้ติดเมียน ให้ติดเมียนก่อนได้บ่อค่ะว่าเพื่อว่าไปแจ้งทั้งพ่อทั้งแม่ให้เพิ่นได้หูเพื่อเพิ่นเพิ่นอยากซอยค่ะวะผู้ดีซ้ำเซนปลายเพิ่นก็เลยว่าเอาจังซี่ซาเพิ่นเลยเข่าไปหาท่านแทนมอเนาะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเลยออกมะวันนี้เพิ่นเลยว่าเอาจังซี่เสื้อสั้นอันตัวซ้ำเซนอันปลายนี่นั่นสีซอยน้องเพิ่นซะเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกหายใจแบบ ือเลยถือว่าเพิ่นกามีน้ำใจทานมอกระไรเพิ่นเห็นห้าโบมี่นะเพิ่นเทราเออเพิ่นเลยอันซอยเพิ่อนมาซอยน้องซะเด้อว่าซอยกันเพิ่อนมาก็เลยว่าเออเพืนยังดีว่าแต่โบมี่เงินเนาะเอาก็ะบอกแบบกระบอกตรงละเฮานะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เคยถึงซอยเหลือมาเนาะก็เลยว่าให้จดโฮมเพิ่นเลยลุ้ให้แบบนี้แบบว่าเพิ่นก็เลยอุลโลมห้แบบว่าเพิ่นบ่ให้เสียตัวนี้นะ สามเซนปลายนี่เฮาก็เลยโอ้ยซาทูุกคนนกมือใช่คนเฮาก็ได้ดีใจเฮาก็ได้เกยาเท่าทุกคูนี่แหละโดยเฮาไปได้ตัดมือเห็นหรือตัดเสนเดือดมีอยังไม่จะพังมือไม่เป็นนกมือใช่นนี่แล้วใส่ผ้าเถ่าเห็นแล้วบ่ใส่ไก่นะใส่นั่นอันนี้ออาไปเลยฉันแล่นท่นแล่นนี่แล้วที่คนเล็นนี่แล้วอันน้อยก็ไม่ได้มียัง ร้านมเจ็บปุบปุบปุุบแลบว่าจะมาปวดซื้ออย่รจะมีอย่างนะรแบบนีมาบกันนั่นแบจะเป็นยุคนไหมนอนแล้วกันอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูแบบนี้โดยเห็นแต่มือตาหมัดและหยกจะมือใส่ตะเก้าเท่าถวมันบบนีเดี๋ยเป็นได้ คนเดือดจุยจะชดู้โดยทางทานหม้อเพิ่นกะอาดูโลมให้ช่วยซาเพิ่นมาสามเซนไปแบดนี้เฮากะสีไปคุยกับทางพ่อทางแม่เพิ่นน้ำเพราะว่าทางแม่เเ่าก็ให้เลยเพิ่นกะซ้ำนี่แล้วเนาะเพิ่นก็เฮาก็สิไปคุยกับทั้งพ่อทั้งแม่ว่าโอ้เพิ่นเคยช่วยเหลือมาแล้วเพิ่นก็ช่วยมาหลายคนอยู่เด้เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นอาจยังสิบ่ฮับฮู้ ว่าเพิ่นกะเฮ็ดไห้แล้วเพิ่นกับน้องมีเฮือนมีซานอยู่แล้วแะไรน้องก็ไปหาเฮ็เดเบี้ยเพิ่นกับเบิดห่วงนะเนาะเฮ็ดเบี้ยได้ซิฟกูมือเฮ็เดเบี้ยได้ซิฟกูมือเพราะว่าเจ็บหัดเขา่าหัดเข่าที่หัวตุกง่ายทรกอาไปกับบอกติดทุกอ้าตุกกับติดห่ายมากกับติดยังง่ายเอาเล่นเดียว ม่าอดีตคุม่เห็น้ไม่เถาเลยมันบอมีสัญญาณเนาะแล้วมือไรแล้วแลเบิ่เนาะเขาห้ามันโท่ไปไม่เถ่าจะโทษหาเจ้าไม่เถ่าเราห้เราแต่เราพวกพ้นขีดอันตรายแล้วมเค้ยเรต้องเป็นห่วงดอกเขาอยู่น้ำมือแทย์มือหมอ คื <oh> <ok i> nah i? อว pues <oh. ่าช่วงนี้จะไปดิบดิบเพิ่งแก่เพิ่งอาใจใส่เพิ่งจังมุกตั้งใจเพิ่งแนะนำแนะนำแนะนำไปซาวมันได้เพื่อนหน้าเพื่อนผมบัวเพื่อนจะไม่ให้เกินมันนี่เด้อเมตู้ข้าวหน้าบอกเพื่อนตรงๆโรดทานมอนะคันว่าข้าวบ่มีข้ากระบอกโรด์เมตู้เอ๋ยแบบว่าใจค่าหื้อค่ายาเด้อโอ้ยเมตู้นั่นบมมีเงินจะเก็บหนุกมือเจเพื่อนโรต์มาช่วยในเด้ออย่างช่วยชีวิตของคนนี่แหละเนาะพ่อเถ้า เพิ่นกะสิแล้วเพิ่นกะซ่วยไปบนลายกะซ่วยน้อยคือเข้ามือแล้วเฮากะซ่วยจำเฮาซ่วยได้ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ทางพ่อแม่เพิ่นกะอาจจะยังบ่ฮู้ยังนะเพิ่นกะคือกลางเว้นเฮากับกลางคืนทั้งิ่นเนาะเพิ่นกะบ่ได้เบิ่งยังพูดแล้วช่วงเพิ่นตื่นนอนเพิ่นกลงเว้นเพิ่นกะกลางคืนเฮาได้แม่เฒ่าเอ้ยมีแต่เจ้ากะได้ยังมาสู่แม่เฒ่ากินใช่ไหม เฝ้านี่ก็ซื้อปิ้งหมูให้คนกินเทากันไม่เท่ากินเข่าก่อนจนนาเจ้าจะเป็นล้มเหตุจึงได้จะเท่าวัดเรียกหลายมาเยี่ยมแล้วก็เล่นไปพุ่นทักมาพี่อีกเท่านั้นเล่นพุ่นเล่นพี่แต่เท่าเท่ากับว่าเราเก่งอยู่ไหมเท่า แล่นเข้้าหองแล่นขึ้นห้องปวดหลดปวดยังผู้เดียวแล่นอันอันเราเป็นคนเจ้าให้ได้แล้วหรือเจ้าให้แล่นให้แล่นเอ้เหรอโอ้ยเจ้าก็เจงรัวไป่ท่าไหร่เจ้าก็ได้เป็นได้ยู่ในปากเลยกระทำเฟินยังเป็นในห้องนั่งห้องนั่งกระทำเฟินเห็นได้เห่ากับบ่มีผู้แตกผู้ดตางไปเองเมื่อยกวดได้น้ะเดี๋ยจะเป็นล้มแล้วนะกเข่าเขาไม่กินจนเที่ยง คนห้ามาแล้วก็เลยเห็นีจเลยจัในกะเศร้าดอกข้าเป็นตัวนี้ใครคนเนี้ยอื่นนะ้าพาออกเลยกะเศร้าดูมีแตนนั่นแหละจะไปเฮ็ดไหวให้เพิ่นเบื่องก้อนเพิ่นเพิ่นขึ้นมายังบ่เพิ่นอยู่ได้ค่ะยังบอกพื้นเพราะว่ายังเมายาอยู่ยาเพิ่นพักยาเพิ่นตื่นเมื่อตาขึ้นมาเพิ่นเดียวเห็นแม่บุญเพิ่นอะ ลูกเจ็บเพิ่นว่าเป็นว่าเราจะนี่แหละกันนอนนะคนอนนี่แหละนอนเจอเพิ่นเมินตากระดูกแม่วัวลูกเจ็บเพิ่นว่าเออนอนลูกแล้วก็ลูกหนาวเพิ่นว่าพอดีทัำแม่เฒ่ายังออกไปซื้อผ้าห่มหทมแล้วเผ่าท้าลูกหนาวเอาก็เลยไปกอดเพิ่นมันบ่มีผ้าห่มเด้มีแต่ผ้าบางๆนะเอาก็เลยกอดเอาอันนี้กรับรูปบางช่องเอาบอกอ่า มาช่องพื้นแล้วมาเบ็ดช่องพื้นเท่านั้นสิบางทีเทาสิกัดไปทั้งเพื่อนน้องเทาสิไปบอกคนอยู่ใกล้ให้เบิ่งให้เพราะว่าน้องมาพี่เนาะบ่วมมือใดสิได้ออกนะไปเถอะเอ้แล้วเป็นห่วงใช่ร็นห่วงเืงอนเป็นห่วงเลยเพราะว่าตลาดตะโกมาออติมาแรงมามาจอบมันเหยียบน้ำถูกแล้วแต่เงินแค่นี้กัดพื้นเพบนว่ะ มีแต่เขาน่ะเขาสิโทบอกสาวคนแล้วเสียแล้วเบิงไห่าน้ำเขาไม่น้องมวยได้ปูเขาอยู่ใกล้น้ำปูอยู่ใกล้แหละโดยเขาสีโทบอกเขาแต่เมื่ออื่นเศร้าเคือคันเฮาหน่แหละเครือัเขาสิเวเขาไปเบิ้งพุ่นเฮาจังสิออกว่าพี่เขากับสิมายู่เมื่ออื่นก็ไดแต่มาเยี่ยมมายามสิ่แล้วเห็ุนยอกือนือเม่เรียน เป็หมือนกันนะเป็นก็ใ่เหมือนกันใช่าเข้าวานยาไปบางยอย่างเพี่ยว่าให้ได้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับอย่างเช่นเข้ากับเขาบ่มีเขาก็วาความจริงไปแน่นอนให้เพิร์ลร่วมๆมึงนี้จึงได้ครับ่มี่ได้คันว่ามันเน็กมันหน่อยหรือว่าเพิ่นลลดแบ่งเบาให้เขากับายได้ครับกับใจเขาจ่ายบ่ได้ครับ่มีเห็นได้คอเพิร์นั่นแหละเนาะคอเพิ่นติดได้บ่ตอานั้นแล้วหันบ่มีกับโบได้สิมาจ่ใจเลยเนาะ คนมันบ่มีได้ช่วยชีวิตกันก้อนอีกอย่างทันเฮ้าสีไปทายคลิปกะเพืืออยากให้าใหาใหทางเอฟซีได้เบิงว่าเพิ่นบ่ได้อนุญ,ญาตไปเท้าได้ทายได้ทำนี้ซื้อเพิ่นบ่ให้เข้าไปทายเอาไวา้ตอนนี้น้องเพิ่นยังอยู่นอนฟักพื้นอยู่ห้องพาตัดอยู่ยังบัทันได้ออกมายัางบัทันเด้กยันอยู่มนมีแต่ไม่เท่าแลวกินข่ากินหน้าน่เดอ จะใช้กวดหนามทำสื่อจะป้าใช่ไหมป้าพ้นต้องตามมาพ้นอย่างตามมาคือว่ามามาหมด้วมาเมื่อเช้าผมออกไปหาเจ้าผมเบนไปแล้วนานกับมุ้ยเราไปเราเบนช่องแท็กเบนนานเจ้าออกไปหน่อยหนึ่งกับเราโทรมาตอนเจ้าโทรมาเดว่าไม่เถ่าออกไปแล้วของชีสลงไปแล้วพนันมีอะไรคุณบอกเลยว่าได้ใชคุณนั่งเมว่าเมื่อก่อนนวดเพราะว่าเนาะเขาก็อยู่หันก่อนนั่นแหละ ก็ีตก็จะเด้ออ้กมจไนเลยล้วนะหิวข้ามหมากกับเพราะแห้งบร่ได้กินเข้าว้ด้เคี่ยวหมากกับพะแห้งเราอะไปเอาไม่ขาดึ้องเขาต้ข้ามากอะเยอะแยะมากเข้ามันเกินปิดเกินนั่นก็คนเรียูกันอไปมึอะได้วยนะเพราะเราก็อู่ละลายไง

เดี๋ยวตกับม,มาหาเฮาตกับหาเจ้านเอ,า,อา,ากระลังองออกไปตอนเจ้าโทรน่ะมันบมมนมมูมแม่น,ม,ม,นมากมีแต่ซัมนี่ได้เดี๋ยวสิเขา่าเยี่ยมเบืงบ้งน้องเพิดด่นอีกก้อนนะเพราะว่าพระโดนเติบเลยอ่หรือว่าไม่เข่าว่าสิเข่าไปพอเขา่ขาเขา่ขาก็พระองน,นี้พอเขา่ขาเจ้าเขา่าไปก็ได้เจ้าเข่าไปซองบดเด้อนี่เป็นพอเท้าหันเจ้านงเสือเขียวนั่นเด้อพอเท้าเด้อเจ้านุ่งเชือกคุ้มนเชือกเขียวเพิ่นห้อยหัน เพิ่นให้หนุ่นได้ได้เชื่อหันแล้น่าเชื่อนะกำลังสิเข่าไปเยี่ยมไฟกระดับเดี๋ยวนี้ห่าบุญจะปาดแล้วเนาะดับเลยช่างเพิ่นแท้เนี่มาเออมาเลยว่าใครเยอะจ้ะเขานั่งพักก่อนเจ้ากับใครเราพอเถ่ามาเขาบกเขากีดหลายเลยใครมานั่งข้างเขามีแต่ผู้เดียวเจ้าที่ เอ็น,นไปเป็นปาล้านเป็นอะอย่างนานุลาน,ลานจากขี่เดี่ยวอานเนะต็งบิดทองกับยังอวดเป็นไรอย่ะเป็นหัวลานเนอะอยููเดอยู่เดอแมเแถาไปไทยเบาก้อนเป็นไรอัตคัดแห้งลีขับผมมีเงินกับผมมีไม่เจอทำมือเ่าเป็นล้านเ็บเด็น,นั่นเลยเป็นาป็นทำอะไร เนี่ยนี่เนี่ยมันอากาศแห้งเลยเจ็บตาขมูอยู่เลยนิ่งมาน้ำตาเยาะหิ่จาแต่ตาคงไม่ได้ยอดตาได้เท่านีเป่าเนาะบอได้ถือมานำบ่บอได้ือหมดเท่ามดยังก็เท่าหมดคันเราก็เท่ามากเมื่อื่นน่ะให้เราถือมาให้จานํำเด้อโดยให้เอาเด้อจังปใหญ่คนนึเด้อมองบนในบน อากาศมันมียังมีแต่มืมอชิดนิ้วหนกหาเพินพ่นพอเพิ่นเบิง่งเพิ่นแยนน่ช่วยเดอ้อเจนอะไรตัดมือแขนเลือดตัดตีดูเห็้เลือเนี่เจนอะไรมีแต่ล้ำตาใหญ่อยู่ข้าวกา็ก,กมันจะกินอดไม่คืนอยากอีเจ็บหัวนี่เจ็บหัววะเจ็บหัวทำมีอยู่ เจ็บเขาซื้อยากินได้เขาสิมาหรรอมือรุ่มใช้กักคนน่ายคนดีนะมันหลบขยะนันมั้มาใส่กันนี่เลยมันเอากันโดยโดยเอาน้ำดำบริษัทในหมี่หันเมน้นะเปิดยังมาติดขยะสาวจงไดกระสู่เรื่องแถาเด้่อเดี๋ยวเข้าไปเทียร์ีเขาไป็ยังบนนองเปนอีก่อน โดยจักหน่อยเขาก็ออกเงเขาได้เด้อโดยน่าสบายดีเด้อทุกาบดีทงคนเงดกคนเด้อเว็บพเด้อโดมือจิบนี่าเปินกับเพิดดโดนสงชารกับชาตุโดยโดยเดยเข่านี้ผมมีเข่าผมมีเข่าบริสุทธิ์เข่ามาคุณน่าจะบริสุทธเข่ามากไหมโอ้ผมมีเข่าจักเม็ดหน้าหนามเงิน ตรงนี้ยืเงินคนซื้อานหานจะยืมเงินแล้วมาซื้อห้าหายมานได้ยืมน่แม่เขาบอเเลยจะไปยืมเงินนี่ม่ามาได้ชื่อเขาจิตโลกเอามาได้มาชงหุกชงพยงหมอก่อนหนนี้เขาแต่งกนกันยากกมันยากเส็จหนึ่งัเขาเาแล้วเขาไปเป็นฮากตไวนุ่งแม่ โอ้ยน้องสะจางเป็นแบบนี้นะตั้งมกตั้งใจไงค่ะเว้ยพัดพ้นแล้วแหละขีดอันตรายเนาะเห็ดจังใดเพิ่มเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนะก็ได้บริสุทธิ์เนี้ยสิวะชิวะท่านว่าให้ยออดไว้กระด้างมันออกเหตุอะไรอย่างไงให้แล้วมันจังสบายใจเล่นห้าตันอนอีกนางไม้มันบวมมาบป้มันก็ม้าตะเวียเนาะนั่นก็ได้บวมเยอะนะก็เจี๊ยบยังไงจะไม่มีคนนา มือตาเบินสีีตาเบินน้องเียมันกำลังลยาเี้เขาตาไน่เเ่าแล้วออกออกเนี่ยเข่าดีได้ตนห้าตากับมือหนุขึ้นนอนแล้วจะกระเบิงลูกเบิงลานเนี่ยเดี๋ยเดี๋ยวเขาเข้าไปเบิงทั้งนี่ก็เดินไหนเด้อ